สวัสดีค่ะ ก็วันนี้บลจ.ฟิลลิปนะคะ จะขออนุญาตมาแนะนำกองทุนต่างประเทศที่มีความน่าสนใจของทางบลจ.จำนวน สอง กองทุนด้วยกันนะคะ ก็จะมี PWIN แล้วก็ พี ซี Green ค่ะ ขออนุญาตเริ่มต้นที่ตัวกอง PWIN ก่อนนะคะ PWIN หรือว่า Phillip World Innovation Fund นะคะ ทีนี้เรามาดูแนวคิดหรือว่ากลยุทธ์ในการจัดพอร์ตของตัวกองทุน PWIN กันนะคะ กองทุน PWIN เนี่ยเริ่มต้นเลยเราจะค้นหาตัว Mega Trend ที่เรามองว่าในอนาคตเนี่ยเป็นเทรนด์ที่จะได้รับความนิยมอยู่นะคะ จะมีอัตราการเติบโตที่ชัดเจน แล้วก็จะยังคงมีคนใช้อยู่ในอนาคตนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สาม ปี ห้า ปี หรือว่า สิบ ปี ทีนี้พอเราได้ตัว Mega Trend มาแล้วเนี่ย เราก็จะนำมาเลือกลงทุนในตัวกองทุนของเรานะคะ โดยการเลือกหุ้นหรือว่ากอง อี ที เอฟ ที่ลงทุนในหุ้นที่เราคิดว่ามี growth driver ที่ชัดเจนนะคะ หรือว่ามี valuation ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะคะ เราก็จะเลือกลงทุนในธุรกิจเหล่านั้นนะคะ หรือแม้กระทั่งเวลาเกิดปัญหา bottleneck หรือว่าปัญหาคอขวดต่างๆ ที่ตรงไหนมีโอกาสที่น่าเข้าไปลงทุน เราก็สามารถเลือกลงทุนในจุดเหล่านั้นได้นะคะ โดยที่เราจะเลือกลงทุนตรงนี้เนี่ยเป็นสัดส่วนหลักของกองทุนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกองทุนเนี่ย เราก็จะมีการเลือกลงทุนในตัว tactical investment นะคะ ก็คือเราเนี่ยตรงนี้จะเป็นสิ่งที่สามารถค่อนข้างฟรีเลย ก็คือเราอาจจะลงทุนเป็นหุ้นรายตัวที่เรามั่นใจว่า valuation เนี่ยถูก แต่ว่าปัจจัยพื้นฐานยังค่อนข้างดี สามารถลงทุนได้ในระยะยาว เราก็สามารถเลือกลงทุนในหุ้นรายตัวเหล่านั้นได้นะคะ หรือว่า เราอาจจะลงทุนใน อี ที เอฟ ที่เราลงทุนอยู่แล้วใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เพิ่มเติมก็ได้ ถ้าเกิดว่าเรามีความมั่นใจใน อี ที เอฟ เหล่านั้นมากๆนะคะ หรือว่าเราอาจจะเลือกลงทุน อี ที เอฟ ตัวอื่นที่ยังสอดคล้องกับ ห้า Mega Trend ที่เราเลือกเอาไว้ก็ได้ ทีนี้สุดท้ายแล้วตัวกองทุน PWIN ของเราก็จะมีการ rebalance หรือว่าปรับพอร์ตเป็นประจำนะคะ เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในตลาดที่เกิดขึ้นนะคะ เราก็จะมีการคุยกันทั้งภายในทีม Fund Manager ของบลจ.ฟิลลิปเอง แล้วก็มีการคุยกับ partner ในต่างประเทศที่เราลงทุนกับเขาด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอย่างสม่ำเสมอนะคะ ทีนี้ในส่วนของ ห้า Mega Trend ที่เป็น ห้า Mega Trend หลักของกองทุนนะคะ ก็จะมีตัว Biotech นะคะ Internet Innovation Video Game Esport Cyber Security แล้วก็ Industrial Innovation นะคะ ทั้งหมด ห้า ธีม Mega Trend ห้า Mega Trend นี้เนี่ย เราก็มองว่าในระยะยาวมันก็ยังมีโอกาสที่จะเติบโตได้อย่างชัดเจน ในแต่ละเทรนด์ก็มี growth driver ของมันอย่างชัดเจนนะคะ ทีนี้ในส่วนของกองทุน PWIN โดยภาพรวมแล้วอย่างที่บอกก็คือเราเป็นกองทุน Fund of Fund นะคะ เราสามารถลงทุนในกองทุนแม่ได้มากกว่า หนึ่ง กองนะคะ โดยที่กองทุนของเราเนี่ย เลือกลงทุนเป็นลักษณะ อี ที เอฟ นะคะ ก็คือจะมีตัว อี ที เอฟ อาร์ เค นะคะ มากที่สุดประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รองลงมาก็จะมี อี ที เอฟ ตัวอื่นๆนะคะ อย่างเช่น เอฟ เทค Cyber เอส อาร์ วี อาร์ เอส เอ็ม เอช เป็นต้นนะคะ แต่ว่าสัดส่วนในพายชาร์ตเหล่านี้เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์นะคะ ไม่ได้ fix คงที่ ถ้าเกิดว่าเรามองว่าช่วงไหนควรจะต้องเพิ่มจะต้องลดตัวไหนก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็น Top สิบ Holding ของกองทุนช่วงสิ้นเดือนกันยานะคะ ก็ก็จะกระจายไปใน ห้า Mega Trend ที่เราเลือกลงทุนเอาไว้เป็น Core Port ของเรานะคะ แล้วก็สังเกตได้ว่าจำนวนเปอร์เซ็นต์ของแต่ละตัวเนี่ยจะไม่ได้มากเลยอยู่ที่ไม่เกินประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงให้กับผู้ลงทุนด้วยนะคะ